วันสำคัญเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง กุมภาพันธ์ วันนักประดิษฐ์ วันเกษตรแห่งชาติ วันพื้นที่ชุ่มน้ำโลก วันคุณปู่คุณตาของประเทศญี่ปุ่น สาม กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก สี่ กุมภาพันธ์ วันมะเร็งโลก หก กุมภาพันธ์ วันชาเขียว เจ็ด กุมภาพันธ์ วันโบกมือทักทายเพื่อนบ้าน เก้า กุมภาพันธ์ วันพิซซ่า สิบ กุมภาพันธ์ วันตรุษจีน วันอาสารักษาดินแดน สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ วันหาเพื่อนใหม่ สิบสาม กุมภาพันธ์ วันรักนกเงือก วันวิทยุโลก สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ สิบแปด กุมภาพันธ์ วันกินไอติมแทนข้าวเช้าของประเทศญี่ปุ่น และวันดื่มไวน์แห่งชาติ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ วันภาษาแม่สากล ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ วันเขียนด้วยลายมือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันมาฆบูชา วันศิลปินแห่งชาติ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ วันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ วันสหกรณ์แห่งชาติ